จากภาพที่ปรากฏเนี่ยนะครับ เรากำลังจะพูดถึงวิชานะครับหรือว่ากลุ่มวิชาที่ใช้ในการสอบภาควิชาการ ในการสอบเนี่ยแต่ละสนามสอบแต่ละแห่งนะครับทั่วทั้งประเทศเนี่ย จะกำหนดวิธีการสอบไม่เหมือนกัน แต่มีความคล้ายกันแต่ว่าไม่เหมือนกันทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น บางสนามสอบมีการทดสอบสมรรถภาพร่างกาย นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็ 90% เนี่ยจะทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ทดสอบสมรรถภาพร่างกายก็จะมี3ชนิด 3ท่าหรือว่า3ชนิดนั่นเองในการทดสอบได้แก่ 1. การดันพื้น หรือที่เรารู้จักกันที่เราเรียกว่าวิดพื้นนั่นเองนะครับ 2. การซิทอัพ ก็คือนอนลงไปแล้วก็ลุกนั่งขึ้นมาที่มีคนจับขานะเขาเรียกว่าการซิทอัพ และสุดท้ายคือการวิ่ง นะครับเกณฑ์มาตรฐานต่างๆก็จะเป็นเรื่อง เฉพาะของแต่ละสนามสอบ บางสนามสอบ ให้วิ่งถึง2กิโลเมตร นะครับแล้วก็เขาจับเวลาจริงๆเป็นวินาทีเลยเอาป้ายติดหน้าอกคุณเลย ถ้าคุณไม่สามารถผ่าน การทดสอบสมรรถภาพร่างกายได้คุณไม่มีสิทธิ์เข้ามาสอบในภาควิชาการ นี่พูดถึงบางสนามสอบนะครับอย่าไปซีเรียส มองให้เห็นภาพ ดังนั้นสนามสอบมีเปิดมากมายนะครับแต่ละสนามสอบบางสนามสอบก็ไม่ทดสอบร่างกายเลยบางสนามสอบสอบ2วิชา บางสนามสอบสอบ3วิชาเห็นไหมความแตกต่างแต่ละสนามสอบ นะครับในตรงนี้ ระเบียบกองทัพบกว่าด้วยงานสารบรรณพุทธศักราช 2563 วิชาภาษาไทยวิชาภาษาอังกฤษ วิชาความรู้รอบตัว รวมถึงบางที่สอบวิทยาศาสตร์ด้วยคณิตศาสตร์ด้วยก็แล้วแต่ตำแหน่งนั้นๆ ซึ่งในตอนนี้นะครับผมจะพูดถึงวิชาหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าเป็นวิชาบังคับเลยก็ว่าได้ นะครับ 95% แทบทุกสนามสอบเลยที่จะต้องใช้สอบ เพื่อชี้วัดมาตรฐานของตำแหน่ง ที่ผู้เข้าสอบจะเข้าทำงานนั่นเอง ซึ่งได้แก่วิชาระเบียบงานสารบรรณนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ วิชาระเบียบงานสารบรรณ งานสารบรรณคืออะไร งานสารบรรณก็หมายถึง งานเอกสารก็ว่าได้นะครับอาจจะเป็นงานเอกสารหนังสือต่างๆเหล่านี้รวมเป็นงานสารบรรณ ที่ตัวเราเนี่ยจะต้องมีความรู้ในเรื่องอะไรบ้างงานเอกสารงานหนังสือเนี่ยรู้ตั้งแต่ จัดทำการรับการส่งการเก็บหนังสือการยืมหนังสือและสุดท้ายก็ต้องมีการทำลายหนังสือ นี่คือ เป็นเรื่องที่เราจะต้องมีความเข้าใจ นะครับ พนักงานราชการกับระเบียบงานสารบรรณเนี่ยมันเสมือนสิ่งคู่กันในการปฏิบัติงาน นะครับ เช่นกัน ระเบียบงานสารบรรณเนี่ยยังถูกแยกออกเป็นเฉพาะของแต่ละองค์กรที่ใช้ด้วย ซึ่งหลักๆที่เรารู้จักกันก็จะมี2แห่ง ได้แก่ ของกองทัพบก กับอะไรกับของสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเอง นะครับและตรงนี้ก็คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญเลยในการเตรียมตัวฝึกกันเลยก็ที่ผมได้กล่าวไปที่ใช้คำว่ากระดุมเม็ดแรกถ้าคุณติดผิดเนี่ย คุณ เสียหายเลยนะครับ มีหลายๆท่านไม่ศึกษาระเบียบการ ให้ละเอียดถ้วนทีนะครับได้ยินแต่เพียงเขาบอกมาว่าเอาสอบวิชาระเบียบงานสารบรรณนะ ได้ยินมาเท่านี้แหละ ก็เอาเลยจัดแจงค้นคว้าค้นหาตำรับตำราแนวข้อสอบกันเลย โดยไม่ลงดีเทลหรือตัวรายละเอียดเลยไปว่า ระเบียบงานสารบรรณ ตัวไหนที่ไหนที่เขาใช้ขอบเขตในการทดสอบเรา นะครับมารู้ตัวอีกทีก็ สอบเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว หรือไม่บางคนโชคดีหน่อยมีเพื่อนมีฝูง ก็ปรับตัวทันกลางทางหรือว่าระหว่างทางในการศึกษานะครับเพื่อนฝูงมาบอกตรงนั้นก็โชคดีไป นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับการศึกษาขอบเขตวิชาเนื้อหาในการสอบเนี่ยนี่คือลำดับแรกเลยที่คุณจะต้องเข้าใจ อย่างที่ผมบอกคุณไปซื้อตำราไปหาตำรามาเขียนหน้าปกไว้เต็มไปหมดเลย บางทีสนามสอบของคุณทดสอบแค่2วิชาอย่างเงี้ย แต่คุณไปอ่านอะไรเต็มไปหมดเลย การมีความรู้อ่ะไม่ใช่สิ่งที่ผิดแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกกาลเทศะถูกเวลาถูกสถานที่เนี่ยเวลาการอ่านตำราคุณก็จำกัดและบีบเข้ามาเวลาของคุณก็ต้องทำงานตอนกลางวัน แล้วคุณไปอ่านสิ่งที่เขาเรียกว่า หว่านออกไปไกลเนี่ยนะครับมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วมันล้าล้าแล้วมันไม่คุ้มนะครับมันถ้าเป็น สำนวนก็คือตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมันเติมไม่เต็มสักทีมันอ่านจนไม่รู้จักสิ้นสุด เมื่อเวลาคุณฝึกหรือคุณอ่านคุณทำอะไรเนี่ยแล้วคุณหาจุดสิ้นสุดไม่ได้เนี่ย สิ่งที่จะตามมาคืออะไรคุณรู้ไหม คือความท้อคุณจะเริ่มล้าแล้วล้าแล้วท้อท้อแล้วอะไรต่อ เลิก เลิกแล้วอะไรต่อ ก็ตอนนี้ก็หยุดเลย นู่นนี่นั่นเลยข้ออ้างมาแล้วไม่ไหวอย่างงู้นอย่างนี้อ่านแล้วไม่จบไม่สิ้น จะดีไหมถ้ามันมีแบบฝึกมีคอร์สติวหรือมีตำรามาทำให้คุณ ได้ฝึกแล้วสนุกเหมือนเล่นเกมน่ะยิ่งทำเอ้ยรอบแรกอาจจะได้คะแนนน้อยเอ้ยรอบสองทำไมพัฒนามาขนาดนี้มีความทะยานอยากจะฝึกต่อ สามารถที่จะรู้ว่าช่องโหว่ของเราเนี่ยเรื่องนี้เรายังไม่แข็งแรงนะเอ้ยในเรื่องของการจัดทำหนังสือ รายงานการประชุมเฮ้ยฉันยังพลาดตรงนี้ไปเรามาเก็บรายละเอียดตรงนี้ได้เก็บเป็นเรื่อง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 ไปเฮ้ยหนังสือภายนอกมันก็มีภายนอกแบบภายในกลาโหมด้วยเหรอเนี่ยรู้ตายแล้วอ่านมาดีนะเพิ่งจะรู้เห็นไหมหลายๆอย่าง ประสบการณ์คือการถ่ายทอด นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ตรงนี้นะครับฝากเอาไว้ นะครับอย่างที่ได้กล่าวไปในตอนต้นว่าการเปิดรับสมัครในตำแหน่งพนักงานราชการเนี่ย ในส่วนของกองทัพบกนะครับเป็นการเปิดรับอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีเลยก็ว่าได้ แทบจะเรียกได้ว่าทุกๆเดือนหรือว่าเดือนเว้นเดือนเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดใครได้ติดตามข่าวสารในช่องทางสื่อโซเชียลคุณจะเห็นว่ากรมนู้นกองนี้มณฑลทหารบกนี้กองพลนี้เห็นไหมเปิดเต็มไปหมดเลย นะครับ จึงมีคำถามว่าจะดีไหมครับ ระหว่าง การเตรียมพร้อมนะครับระหว่างนะครับเปรียบเทียบว่าระหว่างการเตรียมพร้อมเข้าสู่สนามสอบอย่างมั่นใจ กับการเขาเรียกว่าอะไรการมากูรีกูจอเนี่ยไล่หาแนวข้อสอบมาอ่านในระยะกระชั้นชิด แบบ มีสมาธิที่กระวนกระวายเนี่ย คุณว่าคุณต้องการแบบไหน นะครับตรงนี้คุณคงตอบตัวเองได้ ถ้าจะพูดถึงวิชาระเบียบงานสารบรรณ นะครับแนวข้อสอบหรือว่าเนื้อหาต่างๆในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคของสื่อโซเชียลนะครับยุคสารสนเทศแล้วเนี่ย ก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากเกินกำลังที่เราจะสืบค้นหาข้อมูล นะครับได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะครับการเข้าถึงได้อย่างง่ายดายมาก แต่คุณรู้ไหมครับว่าการเรียนรู้ เพื่อ แค่เพียงศึกษาข้อมูล กับการเรียนรู้เพื่อสอบแข่งขัน เห็นไหมคุณแยกเป็น2อย่างนะเรียนรู้เพื่อศึกษาข้อมูลแบบพื้นๆกับเรียนรู้เพื่อจะไปสอบแข่งขันเพื่อเข้าทำงานรับราชการเนี่ย นี่แหละครับ มิติตรงนี้ครับคือความแตกต่างของสิ่งที่เรียกว่าโอกาสของแต่ละคนนั่นเองในมุมมองของแต่ละคน ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเนื้อหาวิชาเดียวกันก็ตาม นะครับเป็นชื่อวิชาเดียวกันเนื้อหาก็เหมือนกัน แต่คุณจะทราบตอนไหน เมื่อคุณเข้าไปนั่งในห้องสอบแล้ว นะครับตรงนี้แหละคุณจะทราบเลยว่าการเตรียมตัวของแต่ละคนอย่างที่ผมได้กล่าวไปในข้างต้นเนี่ย จะเป็นการ กำหนดทิศทางได้อย่างชัดเจนเลยว่า ตรงนี้แหละ การฝึกของแต่ละคนน่ะ เป็นยังไง นะครับคุณฝึกมาแบบพื้นฐาน เบาๆหรือคุณลงรายละเอียดการฝึกเพื่อแข่งขัน นะครับตรงนั้นจะทราบทันทีเลย บนพื้นฐานคำว่าการต่อยอดทางความคิดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังการต่อยอดทางความคิดเป็นยังไง